สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะเดี๋ยวเราดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะครับ ที่แฟนเพจเทรดทองเมื่อเช้าอัปเดตไปนะครับ ก็ อธิบายแบบนี้นะครับ นะครับ XAU ค่ำวานนี้นะครับทำจุดสูงสุด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับก็คือตรงนี้ นะครับช่วงกลางวันมีโอกาส sideway down นะครับในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะครับที่ผมวัด Fibo ลงมานะครับมันมีโอกาสจะลงแบบนี้แล้วก็เด้งขึ้นไป นะครับทำ high ไว้ตรง หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะครับแล้วก็จะย่อลงมาอีกนะครับภาพก็คือการเคลื่อนที่ของข้างแล้วก็จะย่อลงมานะครับในกรณีผ่าน หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง อีกครั้งนะครับมีโอกาสขึ้นไปทาง หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งแปด นะครับก็คือต้องผ่าน high เดิมไปก่อนนะนะครับแนวประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับอาจจะเป็นปลายเทรนระหว่างแรงขายนะครับเดี๋ยวอธิบายในภาพใหญ่ให้ฟังนะครับว่าทำไมต้องระวังแรงขายนะครับ ถัดมานะครับถ้าในกรณี นะครับในกรณีปรับต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเก้าสอง หนึ่ง นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยมันมีโอกาสจะปรับลงลึกนะครับอาจจะเปลี่ยนแนวโน้มลงไปเลยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราดูกราฟทองคำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผ่าน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับก่อนที่จะไปดูทองคำเราดูดอลลาร์ index นิดนึงนะครับวันนี้สังเกตว่า XAU มันย่อมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับคือให้มาดูดอลลาร์นิดนึงนะ ดอลลาร์ index นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ดัชนีความแข็งค่า อ่อนค่าค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ถ้าเราดูดอลลาร์ index เนี่ยนะครับผมวัด low ตรงนี้นะครับ high นี้ low ประมาณ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ high อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สองสาม นะ นะครับตอนนี้ดอลลาร์เหมือนจะเด้งขึ้นไปสังเกตว่าเขามีการยก high ยก low เล็กๆนะครับถ้าดอลลาร์เด้งแบบนี้นะครับ XAU มันน่าจะย่อลงมาก่อนนะครับก็คือถ้าเราไปสังเกตดู XAU เนี่ย ตอนที่ดอลลาร์มันยก high ยก low เนี่ยขึ้นมา XAU เขาเขาเขาลงใช่ไหม แล้วก็เด้งหน่อยแล้วก็ลงเห็นไหม คือคือมันจะสลับกันเลยนะครับฝั่งนี้เป็น ผมแบ่งสองฝั่งนี้แบบนี้นะ ถ้าตรงนี้ก็คือเป็น XAU XAU ก็คือ อ่าเขาเขาปรับลงมาแล้วเขาเด้งแล้วก็ปรับลงมาในขณะที่ดอลลาร์เขายก high ยก low เขาทำ low ยกขึ้นมาแล้วก็จะไล่ขึ้นมานะครับสองสองตัวเนี้ยนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ฝั่งนี้ ดี เอ็กซ์ วาย นะ ฝั่งนี้เป็น XAU มาสลับกันนะครับทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับมันมีโอกาสที่ดอลลาร์จะขึ้นต่อได้อีกสัก สักโซนหนึ่งก็คือขึ้นมาโซนนี้นะครับมีโอกาสจะขึ้นมาทาง เก้าสิบหกจุดสามสองศูนย์ หรือว่า เก้าสิบหกจุดสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับมันมี ลักษณะการ ยก high ยก low ตรงนี้นะครับ ลองวัด Fibo เทียบขึ้นไปดูนะมันมีโอกาสขึ้นถึงหรือเปล่านะครับผมเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาวางที่ low นี้ ก็ถ้าดูสัดส่วนแล้วใกล้เคียงนะ โซนตรงนี้แหละมีโอกาสถึงครับ เก้าสิบหกจุด สามเจ็ด เก้าสิบหกจุดสี่ศูนย์ แถวเนี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นมาถึงนะครับหมายความว่าถ้าดอลลาร์มันจะ แข็งค่าขึ้นอีกเนี่ยน่าจะไปกดดันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ XAU นะครับ หรือบางคู่เงินน่ะไปดูถ้าไปดูตอนนี้ไปดู จี ยู หรือว่า อี ยู เนี่ยลงน่าจะลงอยู่ นะครับอ่าตอนนี้เราพูดถึง XAU ใช่ไหม นะครับอ่าถ้าดอลลาร์จะขึ้นไปเนี่ย XAU น่าจะลงมาทิศทางนี้ตรงกันข้ามนะ อ่าถ้าอย่างนั้นเราไปดู XAU ล่าสุดกันนะครับ XAU ผมอธิบายภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับ นะครับ จุดสูงสุดก่อนหน้าที่เราลงมาสัปดาห์ที่แล้วนะนะครับ วันพุธที่แล้วนะครับ ก็คือ high นี้หนึ่งแปดห้าสี่ นะครับ ลงมาทำ low ไว้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ชุดนี้คาดว่าจบแล้วนะ คาดว่าชุดนี้จบแล้วนะครับ ชุดนี้นะ่ะวันก่อนผม คาดว่ามันน่าจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับทิศทางลงนะ แล้วก็ไอ้ชุดนี้เป็นชุดเด้งนะครับ ชุดเด้งในเวลามันมองเราก็จะมองขึ้นมาทางนี้ เพื่อจะขึ้นมาโซนแรกก็ประมาณหนึ่งแปดศูนย์แปดก็คืออาจจะติดแถวนี้นะครับ ในกรณีที่เขาขึ้นต่อนะครับ ก็จะผ่านตัว high เดิมไปนะครับ มีโอกาสจะขึ้นไปทางหนึ่งหก นะครับ หรือว่าสองห้าในกรณีขึ้นต่อนะ นะครับ กรณีไม่ขึ้นต่อแล้วนะครับ มันจะลงได้ลึกนะครับ เพราะว่าลักษณะตัวนี้เรามองว่าเป็นเด้งนะครับ ไอชุดเด้งเนี่ยมันจะเป็นขึ้นสอง นะครับหนึ่งลงหนึ่งทิศทางลงแบบนี้ใช่ไหมครับสองเนี่ยทิศทางมันเด้ง นะครับ ถ้ามันเด้งน้อยๆมันจะลงลึก เดี๋ยวมันจะหลุด low ตรงนี้มา หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์มาจะลงลึกเลยนะครับ ถ้าใคร sell ลงมานะครับ ถ้าใคร sell ลงมาแล้วนะนะครับ stop loss เนี่ยอาจจะต้องอยู่ high เดิมก็คือประมาณ ตรงนี้นะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้ามันเบรกไปเนี่ยแสดงว่าเขาจะขึ้นต่อนะ แต่ว่าชุดที่ขึ้นต่อเนี่ยมันก็จะเป็นเด้งอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็น high นะครับ อันนี้เป็น high ศูนย์นะ อันนี้เป็นคลื่นหนึ่ง นะครับ อันนี้เด้งเป็น high สองเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นชุดเด้งเพราะว่า high เดิมเขาอยู่นี่ตราบใดที่ไม่ผ่านตรงนี้ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ อาจจะเป็นการเด้งนะครับ ทิศทางขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ขาขึ้นนะ นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันเหมือนแนวโน้มมันมีโอกาสจะลงได้ไหมนะครับ วันนี้วัน เราเทรดวันนี้วันพฤหัสนะ นะครับ เทรดอีกวันก็คือ วันศุกร์นะครับ มันมีเวลาสองวัน นะครับ เดี๋ยวผมให้สังเกตแบบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้แนวสังเกตไว้แบบนี้ ก็คือว่า วันนี้ตอนนี้ นะครับ กรณีถ้ามันขึ้นต่อจริงนะครับ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งเจ็ดนะครับ ประมาณสองห้ากรณีขึ้นต่อนะ แต่ถ้าไม่ขึ้นนะ ให้ให้ระวังตรงนี้นะครับ มันจะหลุดตรงนี้มานะครับดูตรงนี้กันนะ ละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมง นะครับ กรณีที่เขาจะไม่ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันน่าจะล่องหลุดตรงนี้มา โหลเนี้ย นะครับ ถ้าหลุดประมาณหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ลงมานะ ให้ระวังว่าเขาจะลงลึกนะครับ ลักษณะถ้าเราบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น อันนี้เป็นคลื่นหนึ่ง ถ้าตรงนี้คือคลื่นสองนะ นะครับ ตอนที่ลงมานะครับ แล้วมันเด้งกลับแบบนี้เด้งน้อย ยิ่งเด้งน้อยมันจะลงต่อ เวลาลงเนี่ยก็จะลงแบบนี้ แล้วก็จะเด้งกลับไปใหม่นะครับ เด้งกลับไปใหม่จะไม่ผ่าน high นะ แล้วจะทิ้งยาวแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าใครจะจะ sell เพิ่มนะ ให้เขาเด้งขึ้นไปนิดนะครับ แล้วก็แน่ใจว่าไม่ผ่าน high แน่นะครับ เราค่อย sell ลงมานะครับ มันมีโอกาสจะลงลึกในกรณีไม่ผ่าน high นะนะครับ แต่ถ้ามันผ่าน high ต้อง stop loss ตามระบบนะครับ อ่า ถ้าอย่างนั้นนะครับนัยสำคัญของคาบนี้ ในภาพใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่เนี่ยนะครับ ถ้าหลุดลงมาเสี่ยงว่าจะลงมาข้างล่างเนาะ แต่ถ้าไม่หลุดก็จะเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะย่อหรือเหมือนจะเด้งใช่ไหมครับ เราพิจารณาจาก low นี้และก็ high นี้ ก่อนที่จะถึงตรงนี้นะ มันจะมีแนวสำคัญอยู่ประมาณ อ่า ตรงนี้ครับ พันแปดร้อยกลมๆนะ ถ้าไม่หลุดแล้วเด้งขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าเขาจะเอาขึ้นก่อนนะครับ เราก็อาจจะย่องย่อ buy ขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย แล้วก็ลุ้นไปทางมีตัวนัยยะข้างบนก็คือ สิบสาม หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด นะครับ ถัดไปก็เป็นอยู่ประมาณ หนึ่งสองห้า ทิศทางประมาณนี้นะนะครับ แต่นะครับ ถ้าเขาจะลงภาพเป็นแบบนี้ครับ ลงเด้ง ลงเด้ง และก็ลงนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นไปใหม่นะครับ รอบที่เด้งไปใหม่เนี่ย ถ้าเราดูไม่ออกนะ เราดูชุดที่เด้งแล้วกัน ชุดที่เด้งขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วไม่ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วมีแรงขายไม่ผ่านนี่นะ ไม่ผ่าน หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย แล้วจะแรงขายยาวๆเนี่ย อันนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าจะลงนะครับ รอบหน้าเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ลงลึกนะ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ย จะลงลึกมากนะครับ นะครับ ลึกขนาดไหนเดี๋ยวลองวัดกันดูนะ นะครับ เดี๋ยวผมวัดแบบนี้ดู ถ้าในกรณีที่เขาจะลงลึกจริงๆนะครับ เราจะเทียบจากตรงนี้มานะครับ และเป็นทาง high สุดท้ายนะ สมมุติว่ามันเป็น high สุดท้ายประมาณนี้ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ในเวลาเวลาลงนะนะครับ ถ้าลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเนี่ย อาจจะลงมาถึง หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด เลยนะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจบแถวนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีวัดอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูแบบนี้นะ อ่า อย่างง่ายก็คือถ้าถ้ามันลงอีกทีนะครับ เราเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เนี่ย ชุดนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลา อ่า smart money เขาจะไล่ราคาลงเนี่ยนะครับ นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ขั้นต่ำเนี่ย น่าจะลงมาถึงประมาณ อ่า Fibo ถ้าตรงนี้คือร้อยนะ เขาจะลงมา ถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ บวกมาอีกหนึ่ง บวกมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ ถ้าคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะลง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะ นะครับ ถ้าใคร sell ต้นทุนดีๆนะ อ่า บางคนยัง sell อยู่นะครับ บางคนยังถือตรงนี้อยู่นะ นะครับ ถ้าถือต้นทุน sell ใกล้ๆกับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย stop loss ก็คือ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ ตรงนี้ นะครับ ไอชุดที่เด้งขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่ไกล แล้วก็จะลงมาอีกทีหนึ่งทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ภาพจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นะครับ อันนี้ยังเป็นภาพไกลอยู่นะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวโน้มไว้นะครับ แต่ว่าภาพล่าสุดเนี่ยเราดู เราดูภาพที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่า ค่ำนี้มันจะหลุดตรงที่ผมว่าเลยก่อนนะแนวสำคัญนะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะครับ ถ้าไม่หลุดก็มองว่ามันจะเป็นโอกาส sideway up ขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับ เราจะใช้ low นี่นะครับ low กับ high นะครับวัดย่อไว้ดูนะครับ แนวสำคัญ สอง โซนที่ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ต่ำกว่าก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าเราเห็นกับตัวแถวนี้นะครับ เราย่อไว้สั้นๆ เพื่อจะเล่นเด้งอ่ะพอได้นะครับ แต่ว่า stop loss ก็เอาเท่าที่รับได้นะนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ก็คือลง นะครับ อ่าถ้างั้นนะครับไอเดียของ XAU ภาคค่ำนะนะครับ มองว่าตรงนี้คือชุดย่อ นะครับ ถ้าย่อไม่หลุด low จะเด้งไปได้ ทดสอบ high เดิม หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ไปทาง หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งแปด แต่ถ้าหลุดลงนะ นะครับ ถ้าใคร sell มาแล้วก็ลองถือดู นะครับ ถ้า new high ไปก็ยอม นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ